ตอนนี้เนี่ยมีดราม่าในโซเชียลมีเดียแบบเยอะมากนะครับ เกี่ยวกับเรื่องของโครงการที่ชื่อว่าโครงการ Land Bridge ต่อออกตัวไว้ก่อนตัวผมเนี่ยไม่ได้ศึกษาอะไรมาก เราตามสิ่งที่รู้แล้วกันนะครับ เขาเนี่ยออกมาทำคลิปโวยวายกันนะครับ ว่าไอโครงการ Land Bridge เนี่ยเป็นโครงการที่สมัยพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาเนี่ยวางเอาไว้นะครับ เป็นเรื่องของโครงสร้างพื้นฐานที่จะเป็น เชื่อมต่อกันนะครับ ระหว่างอ่าวไทยกับอันดามัน ซึ่งปกติเนี่ยถ้าการเชื่อมในลักษณะแบบนี้เราจะเคยได้ยิน ตั้งแต่สมัยโบราณเลยคือคอคอดกระ มันก็คือจะการเป็นการตัดคลองผ่านนะครับ ซึ่งโครงการมันก็ถูกเปลี่ยนชื่อมาเรื่อยๆ จนล่าสุดเนี่ยชื่อว่าคลองไทย แล้วก็ล่มไปนะครับ สภาไม่ผ่านนะครับ มีการโหวตกันแล้วก็ไม่ผ่านนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยโครงการมันก็ถูกปรับเปลี่ยนไปโอเค ไม่ต้องขุดนะครับ แต่ว่าจะเป็นการข้ามโดยใช้การขนส่งเนี่ยระบบถนนนะครับ ก็จะทำมอเตอร์เวย์บ้าง ทำท่อส่งน้ำมันอะไรอย่างเงี้ยนะครับ มันก็จะทำให้เส้นทางตรงเนี้ยเจริญ แต่มันต้องวางโครงสร้างพื้นฐานขนาดใหญ่ และงบประมาณการลงทุนเนี่ยมันอยู่ราวๆ ห้าแสนกว่าล้าน ซึ่งมันไปตรงกับงบประมาณนะครับ ที่ใช้กับ งบประมาณกระตุ้นเศรษฐกิจ Digital Wallet หนึ่งหมื่น บาท โดยโครงการ Land Bridge เนี่ยจะเชื่อมนะครับ ต่อไปนะครับ ระหว่างชุมพรและระนอง มันก็จะทำให้เชื่อมต่อกันพอดี และเขาก็บอกกันอีกว่าว่าการที่ทำ Land Bridge ตรงนี้เนี่ยก็จะทำให้เราเนี่ยเป็นฮับนะครับของการขนส่งต่างๆ แล้วก็จะทำให้ประเทศไทยเนี่ยเจริญขึ้นนะครับ ต่างชาติก็จะมาลงทุน โดยที่ถ้าไม่ทำโครงการนี้ต่อเนี่ยมันก็สูญเสียโอกาสของประเทศไทยครับ แล้วหลายคนก็เอาไปเทียบกับว่าโครงการที่เอาไปทำ Digital Wallet เนี่ย หนึ่งหมื่น บาทเนี่ยมันไม่คุ้ม เอาไปทำตรงนี้ดีกว่า แล้วทำไมตรงนี้ไม่ทำต่อจะมาทิ้งกันได้ยังไง อ่ะ ก็เดี๋ยวต้องไปรอดูรายละเอียดนะครับ ว่าทางท่านรัฐมนตรีกระทรวงคมนาคมเนี่ยเขาจะตอบประเด็นนี้ว่าอย่างไรบ้าง